ไปต่อเลย
นี่คือปืนพกไฟฟ้าครับ
อะไรอะนะ
เอ๊ะ
มันเป็นปืนไฟฟ้าแต่ก็ไม่ถึงกับอันตรายสักเท่าไหร่เนี่ยนะสามารถเก็บสะสมไฟฟ้าได้ด้วยเชื่อหรือไม่
โอ้ โอ้น่ากลัวนะงั้นต้องรบกวนรันโกจังแล้วล่ะครับว่าพอยิงไปแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรแปลกๆขึ้นกับเธอบ้างหรือเปล่านะ
เอาละครับ
น่ากลัว
เอาเลยเอาเลยผมตื่นเต้นแทนแล้วนะเนี่ย
ไม่เอาอะกลัว
ผมจะลองยิงเลยดีไหมครับ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
ผมจะลองยิงคุณแล้วนะ
ไม่เอาอะไม่เอา
เอาสักทีนะครับ
กลัว
เอาสักทีเหอะ
ไม่โดนสักทียิ่งกลัวนะ
ผมจะเริ่มแล้ว
เอาเลยครับ
ผมขอดู
นะ
เร็วเข้าเร็วเข้า
ใกล้ๆนะครับ ขอนั่งดูแบบ ringside เลยได้ไหมเนี่ย
ได้ดูหน่อย
ผมจะยิงจริงๆแล้วนะ
ไม่เอาอะกลัวจริงนะ
เอา
เอาแล้วนะยิงจริงนะ
จะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
โอ้
ยิงนะ
ว้าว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 
ยิง ตูม
กลัว
ยิงแล้ว
ที่ไหน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ดูที่เส้นผมเนี่ย
อะไรเลยเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
ยอดเลย
ที่ผมรู้สึกอะไรบ้างไหมที่
ผม
มันจะจี๊ดจี๊ดนะ
ผมอ่ะ
จี๊ดจี๊ดเหรอ
จี๊ดจี๊ดอ่ะ
เส้นผมก็ค่อยตั้งขึ้นเห็นไหม
อ๋อจริงด้วยนะเออใช่
โอ้
ที่เส้นผมตั้งขึ้นมาที่เป็นเช่นนั้น
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ที่เป็นเช่นนั้นเหรอคะ
นั่นน่ะสิ
อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่แค่เส้นผมหรอกที่มันจะตั้งขึ้นมาได้นะ
เต่าบอกหน่อย
นี่
ไม่ใช่แค่เส้นผมอย่างเดียว
อะไรอะคะ
ขนแขนแล้วครับขนแขนขึ้นไหมขนแขนขึ้นไหม
ขนแขนก็ stand up
stand up แล้ว
ไหนโอ้โห
แล้วกดจัง
บอกมาเถอะนะ
ผู้ชมรออยู่นะ
ก็พวกตรงแขน
ขนแขนแล้วตรงไหนอีก
พวกแขนแล้วอะไรพวกนี้ก็รู้สึกว่า
ยังไงยังไง
มีตรงไหนอีกไหม
ตั้งขึ้นมาค่ะใช่เลยมันตั้งขึ้นมาไม่รู้เป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
แล้วไงแล้วไง
และต่อมาเราจะให้ลองจับเจ้าแท่งดูดซับไฟฟ้านะครับดูกันว่า
ครับ
โอ้หน่อย
เส้นผมจะเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับ
อะค่ะ
1 2ไป
อ๋อ
อุ้ย
โอ้
เอ้ายุบ
ตกลงมา
นี่ก็เพราะอะไรเส้นผมถึงตั้งขึ้น
มันยุบ
ครับ
มานะครับเพราะที่จริงแล้วนะไม่ว่าจะเป็นของอะไรหรือร่างกายมนุษย์นะจะต้องมีไฟฟ้าทั้งประจุบวกและลบอยู่ด้วยรู้กันใช่ไหมครับ
เพิ่งรู้นะครับเนี่ย
อ้าว
ก็ไม่รู้
เราได้ยิงปืนพกไฟฟ้าประจุลบเข้าสู่ร่างกายของรันโกจัง เมื่อทำอย่างนั้นแล้วเนี่ย
อืมค่ะ
ในร่างกายก็มีประจุลบมากเลยนะ
อืม
เส้นผมเส้นขนก็จะถูกกระตุ้นให้ตั้งขึ้นมานั่นเองแหละครับนี่แหละคือเหตุผลของมันนะครับ
อ๋อค่ะ อืมอ๋อ
ผมมีคำถามครับ
ครับครับเชิญเลยครับ
ถามเลยฮะ
แล้วปืนที่เราใช้เมื่อกี้เนี่ยมันมีสักกี่โวลต์ล่ะครับคุณเต่าไหครับ
เจ้าเนี่ยนะปล่อยได้ถึง100,000 โวลต์เลยทีเดียวนะรู้
โอ้ย
โอ
ไหม
อะไรจะ
้แล้วรู้อีกไหมครับว่าไฟฟ้าเรานี้มีเท่าไหร่กันนะคุโร
เยอะขนาดนั้นน่ะ
อ๋อฮะ96
จัง
โวลต์เพราะว่าชื่อเขาคือ96ฉะนั้น96 โวลต์ปังเย้
เสียงน่ารำคาญจริงเลย
อ้าว อะไรนะฟังแล้วนึกว่าจะพูดอะไรต่อหมดมุกว่างั้นเถอะ
ทุเรศเสียงเขา
เสียงไม่ดีแล้ว
ที่จริงแล้วนะไฟบ้านปกติ100 โวลต์เท่านั้นเองแหละครับ
เอ๋
ทำไมมันต่างกันเยอะจังเลยอ่ะ
ครับ
ก็ให้ใช้จนไม่เกิดจุดที่มันเป็นอันตรายแหละครับ
อืมอือฮึอืมอ๋อค่ะ
ดังนั้นเจ้าปืนนี้มีกำลังส่งมากกว่าไฟบ้านเป็นพันเลยแหละครับ
โอ้โอ้
โอ้
โอ
ความจริงแล้วนะเราจะโดนไฟช็อตหรือไม่โดนนะมันไม่ได้อยู่ที่กำลังไฟฟ้า
้
อืม
แต่มันมีความเกี่ยวข้องกับความใหญ่ของพลังการส่งไฟฟ้ามากกว่า
อ๋อ
ตัวอย่างเช่นปืนฉีดน้ำนะ ที่เก็บน้ำจะใหญ่หรือไม่ใหญ่มันไม่สำคัญ แต่มันขึ้นอยู่กับแรงอัด
อ๋อ
ที่ส่งรูปืนที่ยิงออกไป ไม่อย่างนั้นเนี่ยปืนที่ถังใหญ่แต่ยิงน้ำไปเอื่อยก็คงไม่ระคายผิวเราใช่ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อ
ที่จบไปเมื่อตะกี้นี้รันโกจังก็โดนไฟช็อตกันไปแล้วนะครับคราวนี้คงจะเป็นคุโรจังบ้างแล้วล่ะครับ
ครับ อ้าว โอ้งานเข้า
คงจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
ผมจะไหวไหมล่ะเนี่ย
อุ้ยเสียงคุณนี่มันน่าทุเรศจริงๆท่านฮอลัสเราจะไปกันต่อไหมครับ
โอ้อะไรกันอะไรกันอะไรกัน
เอ้า
โอ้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 
มาแล้วเหรอเนี่ย
และวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องหลักของเรานั่นคือ
เอ๊ะ
เออครับ
ไฟฟ้าสถิตและครั้งนี้คงจะต้องรบกวนคุโรจังแล้วล่ะครับ
อ๋อดีใจจังเลย
อุ้ยดูทำน่ารักซะยินดีต้อนรับนะครับโป้งเหน่งวันนี้จะเอาทรงไหนดีครับ
ได้ เย้ย
ทรงไหนก็ได้ทรงเดียวนั่นแหละ
โอ้ยตรงไหนก็ได้นะเนี่ย
ทรงเดียวแล้วครับ
ครั้งนี้นะจะเป็น
ครับ
อ่ะครับ
ไฟฟ้าสถิตที่แมลงจะใช้กันนะรู้ไหม
พวกแมลงงั้นเหรอ
เอ๊ะ
ว่าไงคุณเลือกทรงได้แล้วหรือยังอะฮะจะเอา
อ๋อ
เอาทรงสูงเลยเนี่ยทรงสูงอ่ะ
ทรงอะไรดี ลองทรงสูงนะ
สูงไหว
มัน
นี่แหละถึงได้เรียกคุโรจังมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้
ไหมล่ะพี่ครับ อยู่แค่นี้เอาไอ้นี่มันเกี่ยวกับตัดผมหรือเปล่าเนี่ย
นี่
ดูสิว่าทาสีแบบนี้กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยอ่ะ
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกพี่ครับ เสียใจนะเนี่ยนะเฮ้ยเอาถอยอ่ะได้ปังอ่ะดอกไม่บาน
โอ้ยหยุดพูดสักทีเถอะทุเรศเสียงแก
อ้าวแล้วคราวนี้มุกอะไรอีกอ่ะฮะอุ้ยแสบแก้วหูจริงป่ะ
ใช่ดอกไม้บานใครที่ไปขำมุกนี้กันเหรอ
ถามว่า
มันกินเข็มก็ไปไงเสียงแหลมเจียว
โถ่เอ้ย
มันมีปอยด้วยเหรอแล้วมันจะดีอ่ะพี่
นี่มีจะงอยด้วยมีจะงอยนี่ ผมขาวแบบนี้มันออกจะตลกไปสักนิดนึงนะครับลองย้อมเป็นสีดำดูละกันนะ
เลย
ได้แล้วจะเอาสีอื่นได้หรือเปล่าล่ะครับ
ไม่ได้ได้สีเดียว
จะถามทำไมอ่ะเนี่ยอ่ะโอ้อุ้ยแล้วนั่นอะไร
เอาง่ายๆเลยนะนี่ก็คือผมดำๆนั่นแหละ
อะไรอะไร อะไรเนี่ย ฮะ อุ้ยพี่คือว่าสารอนนี่น่ากลัวไปแล้วนะเนี่ยนะโอ้ยรู้สึกจะไม่ค่อยดีแล้วนะเนี่ยนะ
ไม่ตายหรอกนะ
โอ้
อย่าพูดมาก กินเข็มก็ไปไงเนี่ยเสียงแหลมเดียว
โอ้ยจะถึงตายไหมเนี่ยอ่ะไอ้
รู้สึกยังไงบ้าง
อร่อยอร่อย
โอ้ย
เอาเลย
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละ รู้สึกดีใช่ไหมขอจงไปสู่สุคติเถิด
มานี่ผมจับให้
โธ่ทำไมกระทรวงของผมมาดูต่างจากของคนอื่นจังเลยอ่ะเนี่ยเอา
ขอโทษครับ เอาจากนี้ละครับจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าสถิตเราจะเปิดเครื่องแล้วนะครับ
โอ้
จะเปิดแล้วเหรอโอ้ย
เป๊ะ
สุดยอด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 ดูสีก็ค่อยเข้มกันไปแล้วได้ค่อยๆเข้มกันไปแล้วเข้มแล้วเข้มแล้วอ๋อตายตายอย่างนี้ตาย สีค่อยๆเข้มกันไปแล้ว
ร้อนใช่ไหมครับคงจะเป็นเพราะผลของไฟฟ้าสถิตนะเรามาดูผลงานกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างทรงผมทรงใหม่ของคุณ
เชิญ เอานะเชิญชมเลยครับ <laughs> เฮ้ยดูดิ
สุดยอด แปลกมากอะ แปลกมากเลย
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย
ใช่
ดูดิดำปี๋เลยด้วย
เป่าผมเหรอโอ้ย
เดี๋ยวนะครับขอเป่าให้แห้งหน่อย
โอ้ยตาย
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยทีนี้ลุกขึ้นมาได้เลยคร
เจ๋งเอาเลยมาเลยลุก
เอาละค่อยๆหมุนโชว์ท่านผู้ชมไปเห็น
ับ เป็นยังไงครับ
โอ้โหเจ๋ง
รอบๆหน่อย
ชอบไหมครับตรงนี้
ไปเลยครับ
นะโชว์หน่อยโชว์
เลยอะ
อะไรเหรอ
มาเยี่ยมไปเลยนะคุโรจังเยี่ยมไปเลย
สุดยอดสุดยอดจริงอ่ะ
เฮ้ย
หล่อมากเลยแก
เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะคุโรจัง
เป็นยังไงบ้างอะ ฮะ
ดำปีเลย
โอ้โห
เหมือนหัวอยู่ในเงา
โอ้ยโอ้ยไปเขาปั้น
เจ๋ง
มืด
เลยเหรออุ้ย
จริง
เอาดูข้างหลังดิโอ้
ตายแล้ว อุ้ย
โอ้โหตกดำ
สุดยอดเลย
สุดยอด
ซะ
มีสลายข้างบนด้วยอ่ะ
จริงๆอ่ะ
นั่นคุณคิดไปเองแล้ว
ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ
เออ
ฮะ
เออ
ปัจจันมากเลยจอร์จดูข้างหลังครับโอ้โ
โอ้ตายแล้วเหมือน
เออดกดำ
ห
หัวสลาย
จริง
ยอด
เข้าบ้านแล้วก็มีสลายผมบน
ดำ
ๆเออ
ยิ่งตรงด้านหลังนี่ดกดำมากเลย
หรือนะ นั่นน่ะสิครับโอ้โห
เออใช่ใช่
นะ
เหลือเชื่อ
ใช่โอ้ยดำสนิทติดทนนาน
ดกดำดำจนเขียวอ่ะ
ที่จริงเจ้าระบบไฟฟ้าสถิตอันนี้นะ
โอ้ดูครับ
มีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรามากมายเลยทีเดียวนะ
ครับ
เหรอ
นี่อย่างที่เห็นนี่แหละ
ถ้าอย่างนั้นเมจังจัดมาเลยอย่าช้า
เอ้าเมจัง
ไม่มีจัง
แหมวันนี้ตำหนักออรัสอยู่ดีๆก็แจ่มใสขึ้นมา
มาแล้วค่ะ
โอ้
ทันทีเลยนะ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูมันผมกูมัน
อันนี้นะที่เมจังเอามาคือโต๊ะโคทัสึหรือโต๊ะอุ่นขานั่นเอง
นี่ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเรามาดูที่ตะแกรงนะทุกท่านมานั่งโต๊ะโคทัสึนี้แล้วเนี่ยอาจจะเคย
เอาดิเนี่ย
นั่งเลย
เอาขาไปโดนเข้านะครับต้องระวังนิดนึงนะฮะ ครับ
ตรงนี้นะ
โดนแล้วรู้สึกเป็นยังไงครับเป็นไง
นั่นสิเป็นไง
อบอุ่นสบายดีใช่ไหม
ครับด้วยโครงสร้างของเจ้านี่นะทำให้สามารถควบคุมอยู่ในประมาณ40องศาแต่ไม่เกิน70องศานะครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ถึงเราไปโดนตะแกรงโดยตรงแล้ว
อ๋อ
ก็จะไม่ร้อนหรอกครับ แล้วมาดูที่ด้านนี้ของกล่องใส่ตราประทับนี่นะครับนี่ครับ
อืม
เอ๊ะแล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
เอาซะว่าเป็นของเล่นกันแล้วกันนะ
เอาลองจับดูดิครับ ลันโกจังลองจับดู
อ๋อค่ะจับได้เหรอคะเนี่ย
แล้วจำผิวๆไว้นะครับแล้วก็ลองมาจับหัวของคุโรจังดู
อ๋อ
จับได้เหรอเนี่ยจะเป็นยังไงนะ
ฮะ
จับ
จับหัวเนี่ยนะ
เอ๊ะเป็นไงนะ
เหมือนกันไหม
อ้ายเหมือนกันเป๊ะ
ฮะ
เหมือนกันจริงๆเหรอ
เหมือนราหูอมจันทร์เลยนะทรงนี้นะ
อะไรฮะ
นี่มันเหมือนจะล้างไม่ออกเลยนะเนี่ย
เป็นไง
ครับ
ใช่ครูจังเอาแบบนี้นะเอาทรงนี้เลยนะ
ครับผม แบบนี้ตรงนี้อะไรฮะ
ใช่ใช่ใช่ด้วยผมทรงนี้ไงเอาไว้ทั้งปีเลยนะสู้ต่อไปนะรับรองดังระเบิด
ยังไม่คลายเข็มอีก
เอ้า